คุณลูกค้าบ้านนี้บอกว่าจะเข้ามาชมเล่นๆนะคะ ขี่เข้ามาชมเล่นๆนะ ก็ได้จริงไปเลยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นผานบุกเบิกนะคะจาก LCS นะคะ รุ่นขายดีเลย รุ่น 4x22 นะคะ รุ่นนี้นะคะ มาเมื่อไหร่หมดตลอดเลยนะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้วางใจสินค้าจากทางร้านเรา คุณลูกค้าบอกว่าแวะร้านแรกก็ถูกใจเอาเลยนะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะ ใส่รถแทรกเตอร์ 34 แรงม้าถึง 40 แรงม้าค่ะ ความกว้างจะอยู่ที่ 800 เซนติเมตร ความยาว 2,300 เซนติเมตร ความสูง 1,060 เซนติเมตร และน้ำหนัก 325 กิโลกรัมนะคะ ของใหม่มือหนึ่งสวยๆเลยนะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ผานไถบุกเบิกของ LCS นะคะละแวกภายในจังหวัดกำแพงเพชรหรือว่าใกล้เคียงมากๆ ส่งให้ฟรีได้นะคะ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่อยู่ไกลเกินไปกว่านั้น แล้วอยากสั่งก็เดี๋ยวทักมาพูดคุยกันหลังไมค์สำหรับน้องพวงนี้นะคะ จะอยู่ที่ 31,500 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาหาน้ำตาลได้เลยเนาะ 087-573-4727 ค่ะ ID Line น้ำตาล 2611 ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้เนาะ อยากได้อะไรยังไงก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ นี่เลย ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะ ซื้อง่ายสุดๆเลยนะคะ มาถึงบอกถูกใจเอาไปเลยนะคะ ไม่คิดอะไรมากนะคะสำหรับวันนี้ก็รีวิวเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ